ร้าน เอฟ ดี แซด Shop ร้านรับเติม Robux สุดคุ้ม มีทั้งระบบกลุ่มและ ไอ ดี Pass และยังมีบริการรับเติม map ต่างๆ อาทิเช่น King Legacy Blox Fruits All Star Tower Defense rate สูงถึง rate แปดเลยนะ แถมยังมีบริการรับเติมเกม Free Fire และ Valorant อีกด้วย หากสนใจคลิกได้คลิปเลยครับผม ผ่านไปแล้วนะ ร้านดีอย่างนี้ฝากด้วยร้าน เอฟ ดี แซด Shop
โย่สวัสดีครับผู้ชมกันทุกคนด้วยนะครับผมนะครับวันนี้กับผมนะครับหน่วยเช่นเคยนะครับกับเกม Roblox กับแบบแบบ All Star Tower Defense กับอัปเดตใหม่ เย้ อย่าเสียงดังไม่ได้สิเพราะว่าคลิปที่ผมอัดอยู่ตอนนี้ครับเป็นเวลาตีสี่นะครับผมฟังไม่ผิดครับตีสี่คลิปนี้อัดตอนตีสี่นะครับผมที่ผมอัดตอนอัดตอนตีสี่เนี่ยเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงของอ่าเรียกว่าอะไรนะอ่า All Star กำลังอัปเดตไม่ใช่กำลังอัปเดตอัปเดตมาสดๆร้อนๆเลยครับผม ซึ่งผมก็ทำการไปนั่งเล่นมาแล้วสักพักหนึ่งว่า อัปเดตเนี้ยเป็นอัปเดตที่ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงไปที่ค่อนข้างเยอะครับผมเพราะว่าอัปเดตเนี่ยเพิ่มระบบเทรดเข้ามานี่เป็นระบบ trading ใช่ไหมอ่าซึ่งระบบ trading เนี่ยมันทำให้เกมเปลี่ยนไปไม่มากก็น้อยแหละซึ่งเดี๋ยวคลิปผมจะทำเป็นคลิปสรุปอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะครับผมแต่วันนี้ผมจะมารีวิวห้าดาวที่ผมได้มาตัวแรกของอัปเดตนี้นะครับผมซึ่ง ห้าดาวตอนนั้นก็คือนี่ขึ้นบนกระดานนั่นก็คือเนี่ยขึ้นบนกระดานเลยใช่ไหมคุณนั่นก็คือเจ้า เจนอส วี สอง นั่นเองนะครับผมนี่ เจนอส เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ เจนอส อ่า เจนอส นี่ครับผม เจนอส ร่าง Overdrive นะครับผม นี่เป็นตัวนี้เลยครับผม เจนอส จากเรื่อง One Punch Man เนาะโหทุกคนดูดิ มันเท่มากเลยนะ ดูดิ มันหล่อเท่มากทุกคน นี่ครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้นะครับผม เราจะมารีวิวกันในโหมด Infinite ละกัน ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำแยกเป็นอีกคลิป อ่า รีวิว อ่า คลิปละตัวละกันนะครับผม จะได้มีคลิปลงเยอะๆหน่อยเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้น่ะ วันนี้เป็นวันที่ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก เนาะ ก็วันนี้อาจจะมีคลิปลงเยอะหน่อยนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปดูรีวิวกันนะครับผม ก็ก่อนที่ไปดูรีวิวก็ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ผมคนละทีนะครับผม ก็จะเป็นกำลังใจกับผมมากเลยครับผม ก็ จะเป็นยังไงก็เชิญรับชมกันครับผม ไปลุยกันเลยทุกคน โอเคครับผม อันนี้แล้วก็มาอยู่ส่วนในเกมนะ ผมข้ามมาเว็บนี้ด้วยกัน มา ซึ่ง เจนอส เนี่ย มันจะตีเป็น เอ โอ อี อย่างนี้นะครับผม เป็น เอ เอ วง โอ้โห ตีไก่นะอ่ะผมระวังเลยครับ สามต่อหนึ่งไป ลุย อ๋อ จะตี โอ้ยมันคล้ายๆตอนสี่ดาวเลยนะ เดี๋ยวผมขอขายคนนั้นออกก่อนนะ โอเค ดูกัน จะตีหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผม ระยะห้าสิบตีหนึ่งวิเนาะ แล้วก็ตีเป็น แอล อี Circle เล็กๆโอ้ ถือว่าเป็นตัวต้นเกม หืม โอ้โห ว่าโกงมากเลยนะ ผมขอเอาไปเก็บมากก่อน เฮ้ย โหมันโกงมาก <laughs> มัน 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 มันคุมต้นเกมได้เลยอะ แต่ เอ โอ อี Circle นี่ค่อนข้างเล็กนะทุกคน มาเดี๋ยวผมอัปเกรดขั้นต่อไปเลยครับผม อัปเกรดขั้นต่อไปจะเพิ่มระยะมาหนึ่งนะครับผม เพิ่ม damage ร้อยห้าสิบ จะเพิ่มระยะกับ damage เดียวเหรอ ก็ตีไปอาตีอาตีไปแป๊บนึงผมขอทำการวางโคนันไว้ก่อนเนาะข้างหลังเผื่อมันหลุดเนาะ โอเค ก็ตีไปสามโอ้โหสามร้อยหนึ่งวิโอ้โหแรงนะ โอเคผมอัปเกรดขั้นต่อไปแล้วครับผม อัปเกรดขั้นต่อไปจะอยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยนะครับผมสองร้อยบาทเนาะ เพิ่มระยะมาหนึ่ง damage สี่ร้อยอัพไปฮึบ โอเคก็ยิงยิงไปยิงไปอัปเกรดตัวนี้มีแค่ ประมาณหกขั้นนะครับผมเห็นบูมาเสร็จปุ๊บผมจะมาอัปเกรดอ่าเจนอสขั้นต่อไปนะครับผมมาอัปเกรดขั้นต่อไปใช้ตังค์หนึ่งพันสองร้อยนะครับผมเพิ่มระยะมาหนึ่งพุ่งทำเป็นเหมือนสี่ร้อยนะครับผมอัปเกรดไปฮึบ โอเค คราวนี้จะตีโอ้ ว่ามันก็เป็นตัวค่อนข้างต้นเกมที่ดีนะ คือผมว่าตัวนี้อาจจะมาแทนโคนันในช่วงต้นเกมเพราะว่าโคนันช่วงต้นเกมมันจะตีช้าใช่ปะเห็นไหมตีห้าวิแถมตีแอร์ไม่ได้อีกตีห้าสิบผมว่าเจนอสอาจจะมาแทนที่ตอนต้นเกมนะผมบอกว่าตอนต้นเกมของ แค่อ่าโคนันนะโอเค อัปเกรดขั้นต่อไปนะครับผมใช้ตังค์สองพันห้าร้อยนะครับผมอ่าเพิ่มระยะตีอ่าเพิ่มระยะการโจมตีมาสามวิเพิ่มได้เป็นมา สามพัน นะครับผม แล้วก็เป็นท่าชื่อว่า Auto Beam นะครับผมผมอัปเกรดบูมาก่อนโอเคมา Auto Beam ฮึบ ดูสิท่าตีเป็นไง โอ้เป็นการฉีดเลเซอร์เป็นการฉีดเลเซอร์ที่มืออย่างงี้นะใช่ไหมมันใช่เลเซอร์ไหม ฉีดเลเซอร์ที่มืออ่าแล้วก็เป็น Circle เอ อี แบบนี้นะครับผม ตีสี่วิระยะ สี่พันหนึ่งร้อย แถมตีแอร์ด้วยครับผมระยะห้าสิบสามเนาะถือว่าเป็นตัวที่ ค่อนข้างที่จะโกงใช้ได้เลยนะครับผมส่วนตัวผมคิดว่าตัวนี้โกงใช้ได้เลยนะเป็นตัวต้นเกมที่ เก่งใช่ไหมใช้ได้เลยคือใช้คำว่าโกงใช้ว่าพอใช้ได้นะครับโหมันโหระยะมัน นี่มากเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมขอทำการอัปเกรดขั้นต่อไปนะผม สองพันห้าร้อย เนาะเพิ่มได้เป็นมา สี่พันห้าร้อย นะครับผมเราจะกันไปกันไวนิดนึงเนาะ ไป โอเค damage ตอนนี้ แปดพันหกร้อย นะครับผม ตีสี่วิระยะห้าสิบสามเนาะ คือตีเร็วอ่ะ <laughs> ตีเร็วตีกว้างตีแรงด้วย โอเคผมอัปเกรดขั้นต่อไปใช้ตังค์ สามพัน นะครับผมเพิ่มได้แบบ หกพัน เลยนะโอ้โหอัปเกรด อัปเกรดขั้นต่อไป สามพัน เพิ่ม หกพัน ตอนนี้ดาโอ้โห ตอนนี้ damage เจนอสนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย นะครับผมตีสี่วิเลยห้าสิบสามนะครับผม โอ้โหตัวที่อัพไม่แพง อัพถูกด้วยนะ แถมเป็นตัวที่โกงใช้ได้ครับผมเป็นตัวห้าดาวซึ่งสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยผมแนะนำเลยนะ ควรมีนะครับผมเนี่ยดูดิ โอ้โห ผู้เล่นใหม่ patch นี้ได้ไปคือยิ้มอ่ะ <laughs> ยิ้มเป็ดยิ้มยิ้มแป้นเลยอ่ะดูดิ ตัวมันโกงมากอ่ะ แต่มันเป็นตัว ตี เอ ด้วยนะ แต่ผมว่าอาจจะใช้ได้แค่แบบประมาณ story อย่างเงี้ยนะครับผม Infinite อาจจะใช้ไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่นะครับผมผมในความคิดผมนะ ซึ่งผมอาจจะไม่สามารถ buff ให้ดูนะเพราะว่า buff ผมไม่ได้เอามาผมลืมเอามาโทษทีทุกคนผมลืมเอามาจริงๆนี่ เนี่ยตัวเริ่มต้นมาแค่ห้าร้อยเองนะ ถือว่าโกงใช้ได้เลยครับผม ว้าวเฮ้ยผมผมจำการวางอีกตัวหนึ่งนะอ่ะผมวางให้มันให้มันเปรียบเทียบกันชัดๆเลยนะอ่ะอันเนี้ยผมลองวางตรงนี้ดูนะอ่ะปึ๊บอ่ะวางไปห้าร้อยใช่ปะอ่ะหกร้อยห้าสิบ พันสองร้อยพันสองร้อยสองพันห้าร้อยสองพันห้าร้อยสามพันเนี่ยแค่เนี้ย อัพถูก อัพถูกตัวดีตีเร็ว damage แรง แนะนำเลยเจนอส ผมว่า โกงใช้ได้เลยนะครับผม คือจบการรีวิวแต่เพียงแค่นี้แหละ ถ้าชอบการรีวิวนี้ก็อย่าลืมจะ กดไลค์ subscribe กดกระดิ่งผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปการรีวิวตัวอะไรนั้นก็ฝากรอกันได้ครับผมทุกคน วันนี้ก็ลงคลิปกันเยอะแน่ๆแหละ <laughs> เยอะแน่ๆทุกคนผมบอกเลยวันนี้อัปเดตใหญ่มากนะครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย